ย่างเลาย่างไปแม่นบ่ขาดโปดออก แต่ว่าเป็นเบิ่งว่าซะเราปาดขาไก่ไปเปื่อยจั่งซั้นล่ะขาดออกแล้วแม่เลยเอ้าขาจั่งใดจั่งหลุดออกแม่ว่าจั่งซี้อ้าวขาเพิ่นขาพ่อใหญ่แม่เป็นหยังจั่งหลุดออกแม่ว่าบัดทีนี้บ่ทันหลุดออกย่างไปได้เฉยแหมย่างไป
อื ม เลาบ่ทันตาย
บ่ว่าบ่ทันได้ตายนี่เลาสิเกษียณนี่เลาสิเกษียณวันที่ยี่สิบแปดมกรานี่เลาสิเต็มหกสิบปี
อืม
แต่ว่าหั้นแม่ฝันเกี่ยวเลาน่ะมันสิออกศูนย์เจ็ดออก พ.ศ. เกิดเลาศูนย์เจ็ดส่ำนี้ล่ะคันฝัน
เอา เคยฝันเกี่ยวเพิ่นดูอยู่บ่ครับ
เคยฝันเกี่ยวก็ออกศูนย์เจ็ด
อืมฝันเกี่ยวบ่ได้ออกศูนย์เจ็ดวันนี้
คันฝันเกี่ยวเพิ่นยามใดออก พ. ศ.
แม่นออก พ.ศ. เกิดเลาแต่ว่าอายุเลาสิบ่ค่อยออก
อายุหกสิบ
อืม
อายุเลาห้าสิบเก้า อั่น มื้อวันที่ยี่สิบแปดมกรานี่เลาสิเต็มหกสิบปี
อายุห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
อายุห้าสิบเก้า พ.ศ. เกิดศูนย์เจ็ด ฝันว่าขาเลาหลุดออก
ขาเลาขาดออกคือจั่งเราเปื้อยขาไก่นี่แบบนั้นเลยเป็นเปิ้นเลินเลยเหลียวเห็น
อืม แต่ว่าบ่ คนบ่ได้ตาย
แต่ว่าคนบ่ได้ตายย่างไปได้เฉยแม่เลยว่าว้าขาขาดจั่งใดจั่งย่างไปได้แม่ก็เลยว่าส่ำนี้ล่ะ
อืม
ตอนฝันเห็นเรือนว่าไฟไหม้แล้วเดะนี่เลยมาเสี่ยง
แล้วเลขเต่าเด้แม่
เลขเต่าสามห้าตัวเดียว
เต่าตัวที่ผ่านมานี่ ถ้าหนูสัมภาษณ์แม่จำบ่ได้ผิดก็เป็นสามห้าศูนย์
แม่นบัดนี้สามห้านี่ตัวเดียว
สามห้า สามห้า
เลขเต่าสามห้า
สามห้า
แม่บ่ฝันเห็นพ่อติ พ่อบ่มาหา
บ่บ่ฝันเห็นเลย
เพิ่นบ่มาโยนเลขสามตัวให้
อืมบ่มามิดเลยมาตั๋วแล้วไปเลย
อืม ก็บ่แม่นเพิ่นตั๋วเดะ คนที่เอามาให้น่ะ เก้าแปดแปดเก้าน่ะมันไปออกเพื่อนบ้าน
อืม
ตอนแลงแลงน่ะ
เปลี่ยนคนแล้วมันเลยไปออกหม้องใหม่เนาะ
น้อย ฮานอยแรกออกเก้าแปดล่าง ฮานอยที่สองออกแปดเก้าบน มันคือเป็นจั่งซั้น แต่ว่ามันบ่ได้ออกรัฐบาลไทย
จ้ะ
งวดนี้แม่ฝันส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
อืม
อืม อยู่ในนี้สิมีเลข เลขบ้าน เลขบ้านไฟไหม้บ้านเลขที่หนึ่งสามหมู่สี่ อายุคนที่ขาขาดน่ะอายุห้าสิบเก้าปี เกิด พ.ศ. ศูนย์เจ็ด เลขอยู่เต่าสามห้า งวดที่ผ่านมาคือว่าบ้านนาเห็นเป็นศูนย์สองบ่แม่
แม่เขาเจ้าถูกบักหลาย
เออ เขาเจ้าเห็นเป็นศูนย์สองแม่เห็นเป็นห้าศูนย์อยู่เต่าเต่าตัวเก่าแม่นบ่ค่ะ
อั่น บ่เขาเจ้าถามแม่ถามแม่ก่อนอั่นนนทิยาสิมาถามนั่นแม่ไปงานศพเพิ่นเลยว่ายายเจ้าอั่นฝันได้เลขบ่ข้อยคือฝันเกี่ยวเจ้าบ่มีเห็นแต่เลขอยู่เต่าหั้นล่ะ
จ้า จ้า
สามศูนย์สองเว้าส่ำนี้ล่ะแม่
จ้า
อื
เออ เขาเจ้าเลยจำเอานึกว่าเขาเจ้าลืมแล้ว
เขาเจ้า เขาเจ้าจำเอาตอนนั้น
อืม
เขาเจ้าจำเอาตอนนั้นเลยตอนไป
เลย
ว่าสามศูนย์สองแต่ว่าแม่มาบอกหนูแม่ลงสนแม่ว่าสามห้าศูนย์อื
งานศพ อืมสามห้า
ม
อืม
แบบว่าไปนั่งหันอึ้งเลยบ่คิดพ้อเลย
อืม
มืดมืดคักอีหลีเดะมื้อนั้น
จ้าคิดบ่ออก
บัด บัดมาคิดออกบัดเลขออกไปแล้วติ
อั่น
บัดงวด
หรือ
บัดเขาเจ้าโทร
นี้
จั่งใด
บ่บัดบัดตอนเว้าอยู่บ้านนาเป็นคนละอันจั่งซี้นะเขาเจ้าเพิ่นจำเอาซุมบ้านนานั่นแหม
อืม ครับ
เขาเจ้าเลยโทรมาถามว่ายายจังวดนี้เจ้าได้ไปว่าซั้นเจ้าคือบอกเลขคิ้วแท้เพิ่นว่าเขาเจ้าถูกหลาย
บัดงวดนี้เต่าตัวนี้มาคือเก่า
เต่าตัวนี้มาคือเก่า
เห็นแต่เลขสองตัวสามห้า
เพิ่นก็เลขสองตัวสามห้า
อืม
เพิ่นก็สิให้แต่สองตัวลางวดก่อนเห็นเห็นสามศูนย์สองมันก็มาออกศูนย์สองแม่นบ่ล่ะ
อืม
พี่สาวผู้เพิ่นซื้อมันก็ได้อยู่
อยู่ในนี่มันมีหนึ่งสามมีห้าเก้ามีศูนย์เจ็ดมีสามห้าส่วนตัวแม่แม่มักตัวใด
เออของแม่มากติ
อ่า
ว่าเลขสิบสามมันก็สิบ่ออกเนาะ
เลขสิบสามเลขอันดังเนาะเลขในหลวงเนาะ
ฮะ
เลขในหลวงรัชกาลที่เก้า
เขาเจ้าว่าเลขสิบสามนี่ส่วนมากบ่ค่อยออก
แม่น
อืม
มันเป็นอันนั่นแหม
ธรรมดาไปสามหนึ่งเนาะ
อืมเขาเจ้าว่าคันเป็นฝรั่งเขาก็ว่าเลขกันอิหยังเขาก็
เลขเลข
เอ้อเลขอัพนะ
เลขอัปมงคล
อัปมงคลบ่
อืม
เลขบ่ดี
เลขสิบสาม
เพิ่นบ่เฮ็ดอันเลขอิหยังหล่นบ่แม่อยู่สถานที่อนามัย
อืม
บ่เฮ็ดอัน
อืม
ใบนั่นใบอันนี้หล่นลงมาเป็นโตมิดเลยอืม
บ่ฮอดบ่เห็นเลยมิดเลยแต่มื้อพู้นแม่น เปิดฟืนเปิดไฟก็บ่เปิดให้เลย
อืมมิดเลย
บ่มาเปิดไฟใส่ให้
แม่นแต่มื้อแต่มื้อผู้ชายคนนั้นมาตั๋ว
บ่มาพิมพ์บิลเลขให้เลย
ก็เลยชะลอไปเบิ่งมื้อไหว้ครู
จ้ามื้อนี้อีกมื้อนี้วันที่สิบสองเนาะอีกสี่มื้อเลขก็ออกเพื่อเช้ามื้อเลขออกหนูสิโทรถามแม่อยู่เด้อเพื่อเพิ่นเพื่อพ่อแม่เพิ่นมาบอกเป็นตัวเพื่อเพิ่นเอามาโยนให้
อืม แม่นบ่เห็นมันออก
เพิ่นเคยบอกเพิ่นสิบ่บอกคือเก่านั่นบ่ฮอดมื้อฮอดวันมาอันนี้มันทันได้ฮอดมื้อซื่อๆดอกเนาะ
ซะ
จั่งว่า
เออ
อันนี้บัดในหนีในหนีบ่เกี่ยวกับเพิ่นเลยติบ่
บ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นเลยแม่นบ่
แม่นบ่
จ้าบ่เกี่ยวกับเพิ่นเลยแม่
เลขอยู่นี่อืม
เออ
ฝันว่าไฟไหม้บ้าน
อันนี้
บ้านเลขที่หนึ่งสามหมู่
บ้านบ้านหลังเก่า
เอาแต่ความฝันกับเลขกันเต่ามาให้
สี่ เอ่อฝันคนที่ขาขาดน่ะเพิ่นเกิดพ.ศ. ห้าสิบเอ่อพ.ศ. ศูนย์เจ็ดอายุห้าสิบเก้านะคะเลขที่เต่าคือสามห้าบ่ทันได้เกี่ยวกับเลขพ่อใหญ่ให้
อ่ะ
ใกล้ๆมื้อค่ะถามเพิ่นอีกทีหนึ่งนะคะอ้าวส่ำนี้น้ำจิ้มเด้อค่ะ
ไปแจ้งให้ฟัง เออ
เดี๋ยวจังรอตามอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเด้อนางเดี๋ยวเดี๋ยว
จังรอตามอีกเทื่อนึงให้เพิ่น
ตาม ตามพยากรรมเช้าวันหวยออก
ให้เพิ่นมาบอกอีกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเช้าออกก่อน
ครับ
เช้าเช้าวันหวยออกเนาะงวดนี้เลขออกวันจันทร์คันหนูโทรไปก็สิแม่ไปทำงานพู้นล่ะแม่ไปทำงานสายสายเดี๋ยวเพิ่นสิโทรไปสองสามโมงเพื่อเพิ่นมาโยนบิลให้คือเก่า
พุ่นละเอาหม้องเจ้ามือเปลี่ยนบ่ได้พุ่นละ
<laughs> เปลี่ยนหยัง
<laughs> ล็อกเลย <laughs> ล็อกใส่เลย <laughs> เจ้ามือกลับโตบ่ได้พุ่นละ
อืม อ่าขอบคุณหลายๆเด้อที่แม่เอาแนวทางมาแบ่ง
เทียมเทียมมันฝันเหียนเนาะ
ครับ
ปัน
เทียมมันเพิ่นมาให้ใหม่แต่
เพื่อจะ
อาจจะ
ว่าปีนี้ได้อันแพทย์แผนไทยดีเด่นของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เลยสิไปรับมื้อวันที่สิบเก้านี่ล่ะ
มาใหม่
อืมได้แพทย์แผนไทยดีเด่น
ก็เลยสิไปเบิ่งอันอะสิไปเบิ่งเลขอยู่หัวหมู
จ้า
คิวก็แค่ออกทุกปีเลย
อื
เลขอยู่หัวหมูแต่ว่า
ม
เพิ่นสิทำพิธีไหว้มื้อใด
วันที่สิบเก้า
งวดถัดไปวันที่สิบเก้ามันเป็นงวดถัดไป
งวดก็เป็นงวดถัดไปเ
อ่า
แล้ว
นาะ
งวดถัดไปแม่
งวดถัดไปพู้นแหล้วสิได้
งวดก่อนนั่นศูนย์เจ็ดย่างบ่ได้นั่นเลยเมืองเกิงเลยเห็น
ปีปีปีที่
อืม
ปีที่แล้วแล้วมาออกศูนย์เจ็ดออกศูนย์เจ็ดของเราถ้ากันได้มันสัญญาเต็มๆเลยงวดนั้น
แล้ว
อืมแต่นั่นเนาะแต่สะอ่อนเนาะ <laughs> ยามถือนำกันหลายๆแหมไปนำกันหลายๆคนถือนำกันหลายๆคนเลยแหม
แม่น ไปนำกันหลายๆปี
มันปีละเที่ย
อืม
ละเที่ยแม่น
ปีหนึ่งมีเที่ยเดียว
คือสิเฮตึมโลดแหม
เพิ่นบ่ได้
ตุลาเที่ยเดียว
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดดู๋เดะ
ปีละครั้ง
อืม
คืออยู่งานพระธาตุนั่นที่เขาเจ้าถูกเลข
ปีละครั้งปีละครั้ง
ตอนนั้นตอนเพิ่นออกอันสี่ห้าน่ะโอ้ย
คนถูกเบิดเลยตอนนั้น
คนถือคัก
ซุมฟ้อนเพิ่นก็เฮ
เขาเจ้ากำลังฟ้อนกันแตกตึมแล้วเนาะ
ซุมฟ้อนก็เฮเนาะเลขถูกตัวเดียวกันนั่นล่ะ
อืม
อืม
ฟ้อนเลย
ถือแย่หนึ่งมันถือสี่ห้าหก
เขาเจ้าซื้อหลาย
ตอนฟ้อนเลย
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางมาแบ่งปันนะคะ
อ่าขอบคุณนะครับ
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง